เอ่อ เดี๋ยวเสื้ออย่างนี้ เฮ้ย เอาละฮะ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่รายการ Satloces แล้วก็มาแล้วนะครับกับ PES สองพันยี่สิบเอ็ด เวอร์ชันอัปเดตตัวเต็มนะครับผม โอเค เราก็จะเข้าไปกันเลย นี่นะเข้ามาก็จะแจกทอง เฮ้ย อันนี้นะครับแจกทอง อ่า วันละหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็เข้ามาครั้งแรกเนี่ยจะได้สุ่ม Iconic Moment เอฟ ซี Barcelona เลยนะครับ นี่ฮะสำหรับ Player of the Week นะฮะ แล้วก็มี J League มาด้วย แล้วก็มี Iconic Moment Box Door มี Match Day ด้วยนะครับผม เป็นของ Barcelona เจอกับ Real Madrid ได้ทองมาสามร้อย โอ้โห โห มีทองเป็นพันละฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ เรื่องของ Feature Player ตัวนี้ฮะจะเป็น Iconic แล้วก็ Player of the Week แล้วก็มี J League ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิด Iconic Moment แบบฟรีให้ดูก่อนเลย มาฮะ สเปนนะครับผม โอ้ บอลเงิน กีเกมค้างนิดหน่อยนะครับผม ก็ Iconic ไม่ได้นะครับ แต่ได้บอลเงินมาแทน เดี๋ยวเราเปิด Iconic ตัวที่สองกัน มาครับ Iconic Moment เอฟ ซี Barcelona นะฮะ โรนัลโญ่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นปูโยนะ อันนี้ก็เป็นมานี้นะครับผม แล้วก็มีตัวนี่ฮะ อันซูฟาตินี่ครับผม ก็อยากได้อยู่นะ เราเปิดรอบที่สองกัน ว่ามันจะเป็นยังไง มาครับ ขอสักตัวนะครับ โอ้โห มาตรงนี้ กดข้ามรอเลยครับ เฮ้ย ได้ทีมอาแจกนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็ค Iconic รอบที่สาม มาโรนัลดินโญ่ก็ได้ สเปนนะครับ บอลทองเนี่ยครับ ตำแหน่ง goalkeeper ครับ นี่ครับ แพ็ค Player of the Week นะครับ มีบอลดำทั้งหมด เก้า ตัว มีบอลทองอยู่ สอง ตัวนะครับผม เอ็มบัปเป้ ตัวนี้นะฮะ น่าจะตัดร้อยนะครับ โอบัก โทมัส มุลเลอร์ สลาตันก็มานะครับผม โอเค คือผมจะเปิด สาม ครั้งตัวอะไรก็ได้นะครับ แต่ไม่อยากได้บอลทอง <laughs> มา ลงฝรั่งเศสเลย มาที่สเปนฮะ โอบักหรือเปล่า โอ้โห ยอนโอบลักนะครับผม นี่ ฟีเจอร์ตัวแรก คือ ยังไงก็ได้ครับ ไม่เอาตัวซ้ำ ได้สลาตันยิ่ง ยิ่งดีนะ แต่เอ็มบัปเป้ก็ดีเหมือนกัน โอ้โห หมุนเลยฮะ อันนี้น่าจะ โทมัส อุลเลอร์หรือเปล่า เนี่ยเสื้อแดง ไบเยิร์นมิวนิกแน่นอน โทมัส มุลเลอร์ รอบที่สาม รอบสุดท้ายนะครับผม มา ลงอิตาลีครับผม อิตาลีมีใครเนี่ย เดี๋ยวเสื้ออย่างนี้ เฮ้ย นี่มัน นี่มัน พระเจ้า ว้าว สลาตัน สุดยอดเลยครับผม มาครับ เริ่มที่ยานโอบลักนะฮะ แต่เริ่มต้นยังไม่ได้อัพนะครับผม เราไปดู ของ ผู้รักษาประตู โอ้โห ตอนนี้ยังไม่ได้อัพ ก็ เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด เก้าสิบหก เก้าสิบเก้า เก้าสิบหก ถ้าอัพนี่มันจะ เก้าสิบเก้า เต็มหรือเปล่า โทมัส มุลเลอร์ครับ ตำแหน่ง เอส เอส ก็ประมาณนี้นะฮะ เรามาดูที่สลาตันดีกว่า เรื่องของสกิลนะครับ Step on Ball Control Heading มี Knuckle Shot ด้วยนะครับ โอ้โห Rising ก็มา โหดจริงๆครับ คนคนนี้ ก็เป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ลองดูนักเตะก่อนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอเค ไปแล้วครับ